สวัสดีนะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แชร์สองแชร์นะคะ มีของแถม มีของแจกอีกแล้วค่ะ สำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ วันนี้เราจะมาแจกโปรค่ะ สำหรับไหมน้ำนะคะ ใครที่อยากฉีดไหมน้ำราคาพิเศษ ทั้งฉีดได้ทั่วทั้งใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของไหมน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกมาก่อน วันนี้นะคะก็ใครที่สะดวกก็ไปได้ทั้งสี่สาขาของเรานะคะ มีที่คริสตัลรามอินทรานะคะ ที่ปิ่นเกล้า ที่สยามสแควร์นะคะ วันนี้หมออยู่ที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็มีที่ศรีนครินทร์นะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องของโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ สำหรับสมาชิกนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขน ริ้วรอย ร่องลึกนะคะ แล้วก็หลุมสิว หรือว่าผิวมันดูเหี่ยว มันดูแห้งนะคะ ก็อยากแนะนำโปรแกรมตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว Nano Lift นะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกนะคะที่กดแชร์นะคะ สองแชร์สาธารณะนะคะ วันนี้มีของมาแจกด้วยนะคะ ก็แจกฟรีสำหรับโปรโมชั่น Nano Lift ปกติ หนึ่ง ซีซี นะคะ ให้ฟรีอีก หนึ่ง ซีซี นะคะ สำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ กดแชร์ได้เลยนะคะ สองแชร์นะคะ แล้วก็ทัก inbox เข้ามานะคะ ซื้อหนึ่ง หมอแถมให้อีกหนึ่งนะคะ โปรแกรม Nano Lift นะคะ สำหรับสมาชิกที่ดูไลฟ์สดไปแล้วจองไม่ทันในครั้งที่แล้วนะคะ ก็พิมพ์คำว่า F ไหมน้ำได้เลยนะคะ ทีนี้หลายคนถามค่ะว่าไหมน้ำเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร แต่ละที่ทำไมราคาต่างกันเยอะจังนะคะ ก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าตัวไหมน้ำเนี่ย มันจะมีหลายแบบหลายรุ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเกรดและคุณภาพก็จะแตกต่างกัน ที่คลินิกนะคะ ตัวหมอเองเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าไปเรียนมาจากที่เกาหลีโดยตรงนะคะ แล้วก็ไปเรียนมาแล้วทั่วโลกนะคะ ตัววัสดุที่เอามาใช้ทำไหมน้ำเนี่ยของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลย ที่แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวโมเลกุลของ พี ซี แอล คอลลอย อยู่ในรูปแบบของของเหลวนะคะ ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันดีต่อผิวของเรายังไงนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของ รอยดำนะคะ กระตุ้นค่ะ ให้ผิวเนี่ย สร้างคอลลาเจนเยอะขึ้น ยับยั้งค่ะ การทำงานของตัวเม็ดสีนะคะ ก็จะทำให้เม็ดสีเนี่ยทำงานได้ลดลง ต่อมาก็คือกระตุ้นทำให้ผิวโครงสร้าง เขาเรียกว่าจัดการโครงสร้าง ทำให้โครงสร้างของผิวเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น ตรงจุดเนี้ยก็จะทำให้ผิวของคนไข้ดูเด็ก ดูแข็งแรงขึ้น กระชับขึ้น เฟิร์มขึ้น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลง ราคาที่หมอให้ในไลฟ์นี้นะคะ สำหรับสมาชิกที่สนใจเนี่ย กดแชร์สาธารณะ สอง แชร์นะคะ ซื้อ หนึ่ง ซีซี นะคะ หมอฟรีให้อีก หนึ่ง ซีซี นะคะ เป็นราคาโปรโมชั่น ราคาเฉลี่ยจะเหลือเพียงแค่ ซีซี ละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เพราะว่า หนึ่ง ซีซี ปกติเราขาย ห้าพัน หมอฟรีให้อีก หนึ่ง ซีซี เลยนะคะ อยู่ได้นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ คนไข้ไม่ต้องทำบ่อย ก็จะเหมาะกับยุคนี้นะคะ ประหยัด ห้าพัน บาทคนไข้จะได้อะไรบ้างนะคะ ห้าพัน บาทคนไข้จะได้ตัว นาโนลิฟ สอง ซีซี นะคะ ทำได้ทั่วหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วคนไข้จะได้ตัวสเต็มเซลล์ สอง ซีซี เป็น สี่ รายการแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ เจ็ด นะคะ โปร เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ ก็จะมีฟรีเพปไทด์ให้อีก สอง เข็มอีก ห้าพัน บาท คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ สำหรับโปร เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ แล้วก็ตัววัสดุที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นตัวพรีเมียม ที่หมอรีวิวก่อนหน้านี้นะคะ จะมีไลฟ์สดนะคะ ที่ฉีดหลุมสิวข้างละ หนึ่ง ซีซี เลยนะคะ ฉีดไปแล้ว หนึ่ง ไม่เจ็บนะคะ สอง ทำให้ผิวเนี่ยได้รับการจัดเรียงโครงสร้างผิวใหม่นะคะ ก็จะทำให้ผิวของคนไข้เนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับคอลลาเจนที่เยอะขึ้น เพื่อนๆอาจจะเห็นรอยตรงนี้นะคะ เพิ่งฉีดเพิ่มมาเหมือนกันนะคะ ก็สามารถฉีดได้ต่อเนื่อง อาจจะมีรอยช้ำเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ อ่ะ อันนี้ก็เพิ่งฉีดเพิ่มมา จะเห็นว่าหน้าจะดูแก้มส้มดู glow ขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่งบางๆนะคะ ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ฉีดแล้วนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้มาอัปเดตหน้า หลังจากที่เราฉีดโบท็อกซ์กรอบหน้าไปนะคะ เห็นไหมคะว่ากรอบมันก็เล็กลง จองโปรเก็บสิทธิ์ไว้ได้นาน สอง ปีนะคะ อันนี้เราให้สิทธิ์นาน สอง ปีเลยนะคะ สำหรับโปรวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นี้นะคะ คนไข้โอนจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันที่มารับบริการชำระ สี่พัน บาท คนไข้จะได้รายการที่หมอแถมนะคะ ซื้อแค่ หนึ่ง รายการค่ะ ซื้อ หนึ่ง รายการก็คือเป็นรายการของตัว Nano Lift ห้าพัน บาท โอนจอง หนึ่งพัน บาทนะคะ วันที่มารับบริการชำระแค่ สี่พัน บาท คนไข้จะได้สเต็มเซลล์ฟรี สอง เข็ม ฉีดเพื่อให้ผิวมันใสมัน glow ขึ้น ได้เก็บกรอบหน้าฟรี สอง เข็มเป็นตัวนาโนเพปไทด์นะคะ อันนี้ก็คือฉีดมาแล้วนะคะ สอง เข็มข้างละเข็มพอดีนะคะ แล้วก็ คนไข้จะได้ตัว Nano Lift ฟรีไปอีก หนึ่ง ซีซี นะคะ สรุปแล้วคนไข้จะได้ไปทั้งหมด สอง ซีซี ของ Nano Lift เป็น หก รายการนะคะ สอง ซีซี ของ Nano Lift สอง ซีซี ของ สเต็มเซลล์ แล้วก็ สอง เข็มของตัวเพปไทด์เก็บกรอบหน้าได้ไปทั้งหมด หก รายการ ในราคาแค่ ห้าพัน บาท อันนี้เป็นโปร เจ็ด เดือน เจ็ด ของเรานะคะ เงื่อนไขก็กดแชร์สาธารณะ สอง แชร์นะคะ พิมพ์ F ไหมน้ำและทัก inbox เข้ามานะคะ สบายมากนะคะ เป็นโปรราคาพิเศษนะคะ ตัวไหมน้ำนะคะ เพื่อนๆถามว่าอ่ะมีคำถามจากทางบ้าน ค้างมาจากของเก่านะคะ ก็คือว่าทำไมแต่ละที่ราคาไม่เท่ากันนะคะ หนึ่ง ก็มาจาก หนึ่ง การตลาดที่แตกต่างกัน สอง คุณภาพค่ะ ที่คลินิกของเราเลือกเฉพาะวัสดุที่เป็นตัวพรีเมียม บางคนบอกว่าหนูไปฉีดไหมน้ำมาเข็มละพัน เข็มละสองพัน ทำไมมันไม่เห็นผล มันสวยแค่เจ็ดวันเองนะคะ มีลูกค้าไปทำมา เจ็ดพัน สวยอยู่แค่เจ็ดวันนะคะ แล้วของหมออ่ะจะสวยได้กี่วันอ่ะคนไข้ถาม ตัวไหมน้ำของเรานะคะ ไม่เหมือนของที่อื่นนะคะ ของเราใช้ตัวพรีเมียมเป็นตัวโมเลกุลของ พี ซี แอล คอลลอย ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเหลว มีข้อดีก็คือว่ามันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวโมเลกุลของมันเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของของเหลวกับเขาเรียกกระตุ้นในรูปแบบของนาโนโมเลกุล ก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นลึกได้นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยผลิตคอลลาเจนได้เยอะขึ้น ทำให้หน้าเนี่ยใสตึงขึ้นนะคะ แก้ตรงไหนอ๋อ หนูไปแก้หน่อย อ่ะเรามาต่อกันนะคะ มีโปรโบท็อกค่ะ มีทุกโปรเดี๋ยวไล่ไปนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่คุณสมบัติค่ะว่าจุดเด่นทำไมไหมน้ำของอทิตาคลินิกถึงไม่เหมือนที่อื่นนะคะอ่ะเราก็จะบอกว่า หนึ่ง ของเราเนี่ยเราเลือกวัสดุเป็นตัวพรีเมียมนะคะ สองเนี่ยเราให้บริการมายาวนานเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็สามเนี่ยตัวหมอเองเนี่ยไปเรียนต่างประเทศ แล้วก็ไปอบรมต่างประเทศตลอดนะคะ ก็ได้เห็นพูดง่ายๆว่าเทคโนโลยีของเมืองนอกนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็จุดเด่นของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีอะไรเป็นจุดเด่นกัน อย่างตัวที่เราเลือกมาใช้ในคลินิกของเรานะคะ ก็มีจุดเด่นคือเวลาที่ฉีดต่อเนื่อง พูดง่ายๆว่าหลังจากที่ทำไปแล้วแค่ครั้งแรก ผิวนะคะจะละเอียดขึ้น แล้วก็เด็กลง ดูเด็กลงนะคะ ตั้งแต่รับบริการไปครั้งแรกเลยนะคะ อันนี้คือเรากล้า confirm อีกแล้วนะคะ อ่ะ ผิวคนไข้นะคะ จะดูอ่อนเยาว์ขึ้นละเอียดขึ้น เนื่องมาจากว่าตัวโมเลกุลของ พี ซี แอล ในรูปแบบนาโน พี ซี แอล เนี่ย จะเข้าไปกระตุ้นให้ผิวผลิตคอลลาเจนเยอะขึ้น ผลิตได้จริงไหมนะคะ ต้องมาลองดูนะคะ ก็ กระตุ้นได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็สองทำให้ผิวเนี่ยตึงกระชับแล้วก็ firm ขึ้นนะคะ ก็มัน firm ยังไงนะคะ ก็คือผิวมันก็จะดูไม่หย่อนไม่คล้อยแล้วก็ยกได้ด้วยนะคะ บางคนก็จะเอามาใช้ฉีดบริเวณลำคอ ฉีดที่มือนะคะ ฉีดได้ทุกส่วนนะคะ ที่ต้องการจะแก้ไขนะคะอ่ะทีนี้ต่อนะคะ เม็ดสีค่ะ คนไข้ที่มีเม็ดสีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นฝ้าเป็นกระแบบลึกนะคะ ฝ้ากระในชั้นลึกนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าฝ้ากระจางลงตั้งแต่ทำครั้งแรกนะคะ เห็นตั้งแต่ครั้งแรก ทีนี้เราจะมาต่อกันที่หลุมสิว ใครที่เป็นหลุมสิวนะคะ ก็ จะรู้สึกได้ทันทีว่าหลุมตื้นขึ้น ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะ จะมีรีวิวหลุมสิวฉีดทีละข้างเลยนะคะ จะฉีดให้ดูทีละข้างเลยนะคะว่าเห็นเลยนะคะว่าหลุมสิวเนี่ย ตื้นขึ้น แล้วก็คนไข้ที่มาฉีดหลุมสิวนะคะ หมอจะทำ subcision ให้ฟรีด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้คิดเงิน เห็นไหมคะว่าใจดีเวอร์นะคะ ทางคลินิกจัดโปรแกรมลดราคาพิเศษ เพราะสถานการณ์วิกฤตทางเรื่องของโควิด บวกกับมีวิกฤตเรื่องของโรงงานระเบิดอีกนะคะ เราเข้าใจนะคะ ด้วยสถานการณ์วิกฤตหลายตัวมากนะคะ ช่วงนี้เยอะจริงนะคะ ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ หมอเข้าใจหลายๆคน ผู้หญิงทุกคนอยากสวยนะคะ แต่ทุกๆวิกฤตที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้สมาชิกที่เป็นสมาชิกเพจหารายได้ได้ลดลงถูกต้องไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สวยได้เท่าเดิม โดยที่ไม่ต้องดิ้นรนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ หมอช่วย ให้คนไข้ที่เป็นสมาชิกคลินิกทุกคนนะคะ เราจะสวยผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หมอช่วยนะคะ ก็ลดราคาช่วยให้ทุกคนนะคะ เพราะไม่รู้จะช่วยด้านไหนนะคะ หมอเองเนี่ยก็เคยพยายามจะช่วยคนไข้นะคะ ในเรื่องของ วิกฤตโควิดนะคะ ก็ตัวเองเนี่ยก็มีที่นะคะ ก็อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ ก็อยากจะบริจาคที่นะคะ ทำโรงพยาบาลสนามนะคะ อันนี้ก็เห็นเขาทำกันนะคะ ก็เลยเอาด้วยเลยนะคะ ที่เรามีเยอะนะคะ สรุปนะคะ ขั้นตอนยุ่งยากจริงนะคะ ทำไม่รอด <laughs> อันนี้เลยแบบต้องขอโทษเพื่อนๆนะคะ แบบว่าไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ย ในจุดของคลินิกเราเนี่ย จุดที่ลดราคาให้กับสมาชิกได้ ช่วยได้ ช่วยหมดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่า หมอลดราคาทำไม เอาของไม่ดีมาทำหรือเปล่า ไม่มี บอกเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่นิสัยหมอนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่เราทำมายาวนานนะคะ ไม่ฆ่าตัวตายในวันนี้แน่นอนนะคะ คุณวิภารัตน์นะคะ หมอใจดีนะคะ จริงๆใจดีมากนะคะ เป็นคนใจดีเวอร์ แล้วก็อยากช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้านที่ทำได้ เริ่มตั้งแต่ตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆแล้วนะคะ นี่ก็อยากจะเมาท์มอยนะคะว่า ดิ้นรนนะคะ ไปขอวัคซีนนะคะ อันนี้ก็เมานะคะ ขอวัคซีนจาก องค์การเภสัชนะคะ จะมาฉีดฟรีให้กับสมาชิกของเราทุกคนนะคะ ก็คือจะเปิดฉีดฟรี สรุปเขาไม่ให้นะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นคลินิกนะคะ เขาให้เฉพาะโรงพยาบาล <laughs> อันนี้ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะช่วยทางไหนแล้วนะคะ พยายามช่วยทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเหมือนเราแบบเป็นคลินิกเล็กๆไงคะ เราก็ทำได้แค่ให้สมาชิกได้ทำสวยในราคาถูกนะคะ หมอก็ทำเต็มที่นะคะ เพื่อให้คนไข้หมอมีความสุขสวยขึ้น หมอก็ทำได้ด้านเดียวอะค่ะ ด้านทำให้คนไข้หมอสวยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจ support จากเบื้องหลังนะคะ คนไข้พอสวยก็น่าจะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็อยากให้คนไข้ทุกคนไม่เครียดนะคะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน ตรงไหนคนไข้ไปไม่ไหวหมอจะลดราคาให้นะคะ ลดราคาให้ ให้เราฝ่าวิกฤตไปพร้อมๆกันนะคะ หมอก็พยายามทำให้ทุกคนเต็มที่นะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คนไข้เครียดนะคะ ขออย่างเดียวอย่าเครียด แล้วก็หมอทำวัคซีนครบแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เป็นโควิดด้วยนะคะ แข็งแรงดีนะคะ พ่อแม่หมอก็เกือบเจ็ดสิบแล้วนะคะ ลูกหมอก็เล็กนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ แล้วก็นอนเร็วนะคะ การนอนเร็วก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็ การออกกำลังกายนะคะ ก็ช่วยให้คนไข้เนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มภูมิ เราออกกำลังกายที่บ้านได้นะคะ ถึงแม้ว่าฟิตเนสจะปิดนะคะ เปิด YouTube ออกกำลังกายที่บ้านนะคะ แล้วก็อย่านอนดึกนะคะ ขอเรื่องอย่านอนดึกนะคะ เพื่อนๆต้องนอนเร็ว แล้วก็เรื่องของน้ำเปล่านะคะ เราดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ น้ำเปล่าที่บริสุทธิ์สามารถช่วยได้ แล้วก็วิตามินนะคะ อย่าลืมทานผักผลไม้สดกันด้วยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของเพิ่มวิตามินได้ด้วยนะคะ การที่ มีคนไข้บอกว่าติดตามนะคะ ยังไม่ได้มานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จองโปรไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ติดตามดูไลฟ์สดนะคะ ก็ที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือเป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของคนไข้ล่าสุดก็ เอ่อเจอข่าวคนฆ่าตัวตายเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกหมอยาซึมเศร้า อย่าเครียดในทุกวิกฤต ในความมืดมักจะมีความเขาเรียกว่ามีความสว่าง แสงสว่างจะรออยู่ปลายทาง ห้ามคิดสั้นนะคะ เพื่อนๆห้ามคิดสั้นนะคะ อันนี้เป็นห่วงมากเลยนะคะ เหมือนเจอข่าวฆ่าตัวตายเยอะเลยช่วงหลังนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ว่าอะไรมันจะผิดพลาดยังไงนะคะ เราต้องใช้ชีวิตต่อไปนะคะ แล้วก็ หมอเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆที่มีเขาเรียกว่าโรคซึมเศร้านะคะ แนะนำพบจิตแพทย์นะคะ รับยา ยากินช่วยได้นะคะ คุณวิภารัตน์บอกว่าแค่คิดที่จะช่วยประเทศชาติก็ซาบซึ้งน้ำใจแล้วนะคะ จริงค่ะ คือหมอเครียดมากอยากช่วยนะคะ แต่ช่วยไม่ได้เลยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้แบบดิ้นรนมากเลยอ่ะ ดิ้นรนจนเครียดเลยอ่ะ หมอก็รู้สึกแล้วว่าเราต้องถอยออกมาก่อนนะคะ ว่าเราทำสิ่งที่เราทำได้ดีกว่านะคะ ก็คือสิ่งที่เราทำได้คือหนึ่งดูแลสุขภาพนะคะ หนึ่งเราต้องแข็งแรง พอเราแข็งแรงเราก็จะไม่ป่วยพอเราไม่ป่วยก็เท่ากับว่าเราไปลดยอดการติดเชื้อโควิดในประเทศลงไปได้แล้ว อันนี้ก็คือการช่วยประเทศวิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอย่างหนึ่งนะคะ ฮัลโหลจ้ะ จ้า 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 อ๋อกอสจ้ะ จ้า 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 ชอบคุณแม่โจ้มากเลยนะคะ ยังไม่สวยค่ะ ยังตายไม่ได้ <laughs> อันนี้เรามาสายเดียวกันนะคะ <laughs> เราต้องไม่เครียดนะคะ เพราะว่าเวลาที่จิตใจของเราเนี่ยห่อเหี่ยวนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเครียดเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพนะคะ มันจะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยตกนะคะ สังเกตนะคะ คนไข้ที่เครียดมักจะป่วยตามมาด้วยโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง โรคหัวใจนะคะ อันนี้คือเราจะต้องทำตัวเราให้แข็งแรงก่อน พอเวลาเราแข็งแรงปุ๊บ เราก็จะไม่ป่วย พอเราไม่ป่วยปุ๊บ มันก็ลดยอดผู้ป่วยลงในประเทศ อันนี้เป็นความคิดเชิงบวกนะคะ ต่อมาก็คือการทานอาหารค่ะ เราต้องทานน้ำนะคะ น้ำ อันนี้น้ำสำคัญมากนะคะ น้ำสะอาด น้ำอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ ขอสะอาดด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆบอกว่าน้ำประปาทานได้ ต้มด้วยจะดีกว่านะคะ อันนี้เป็นห่วง <laughs> ทานได้ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะผ่านความร้อนเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็ต้มด้วยเลยนะคะ แล้วเราก็ดื่ม อย่างน้อยขอวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะ ก็จะค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าสมุนไพรไทยนะคะ ช่วยได้ แนะนำให้กินเป็นสมุนไพรสดนะคะ จะดีต่อสุขภาพมากกว่า เขาบอกว่าอะไรช่วยได้อีก เครื่องต้มยำไหมคะ เครื่องต้มยำกินไปเลยค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรแล้วก็อร่อยด้วย ถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้ส่วนใครที่มาถึงจุดที่พี่รู้สึกเบื่อ เบื่อทุกอย่าง เบื่อไปหมด แนะนำนะคะ อาจจะต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ กินยาต้านอาการซึมเศร้า บางทีอ่ะเราไม่ได้เป็นอะไรหรอก แค่สมองเรามันทำงานผิดปกติไปบางจุด หลั่งสารบางตัวผิดไปแค่นั้นเอง แล้วก็ไปรับยาได้ พอกินยาแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าถ้าเราไปพบจิตแพทย์เราจะเป็นบ้า ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ การไปพบจิตแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราไปได้ไปคุยนะคะ ไปปรึกษาผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของสภาวะซึมเศร้านี่จะทำให้เราเขาเรียกว่ามีสุขภาพจิตดีขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้นทุกอย่างก็ดีนะคะ คุณวิภารัตน์มาเลยค่ะ เติมเต็มได้นะคะ คุณวิภารัตน์มาหาหมอวันไหนดีนะคะ มาพบหมอได้เลย โปรแรกโปรอะไรอ่ะ เรากลับมาที่โปรเรื่องของความสวยเราต่อนะคะ โปรแรกของเราก็คือโปรของ Nano Lift ค่ะ ตัว Nano Lift นะคะ ก็คือเป็นตัวใหม่น้ำ ลิขสิทธิ์เฉพาะของอทิตาคลินิก อันนี้คือจุดเด่นก็คือว่าทำให้หน้าตึง หน้าใส หน้าเด็ก แล้วก็ขาวด้วยนะคะ ก็มีโปรโมชั่น ห้าพัน บาทได้ หก รายการ หก รายการได้อะไรบ้าง ได้ Nano Lift ไป สอง ซีซีค่ะ แล้วก็ได้สเต็มเซลล์ สอง ซีซีค่ะ แล้วก็ได้เพปไทด์ไป สอง ซีซีค่ะ เป็น หก พอดีนะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาท ทัก inbox มาเลยนะคะ ทีนี้คนที่สนใจนะคะ คุณตุ๊กตานะคะ บอกว่าอาทิตย์หน้าจะไปทำ Fox Eye รีบมาเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้นะคะว่าอะไรจะเกิดนะคะ เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทย Thailand only นะคะ ก็เกิดอะไรก็ได้ที่เราแบบคิดไม่ถึงนะคะ แวะมาทำ Fox Eye ก่อนได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่โปร Botox นะคะ โปรแกรม Botox ของเรานะคะ ก็มีโปรแกรม ห้าสิบ unit ค่ะ ของ Hugel นะคะ ราคาโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีของแถม สอง รายการค่ะ หนึ่งร้อย unit ได้อะไร หนึ่งร้อย unit สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีของแถม หก รายการ แจกนะคะ วันนี้มาแจก แจกกันเดือดอีกแล้ว แล้วก็สำหรับใครที่สนใจโปรแกรม Foxy Eye นะคะ ก็นัดคิวพบหมอได้เลย Foxy Eye ของเราไม่ใช่ดึงแค่ตานะคะเพื่อนๆ แต่ได้รับการเติมเต็มด้วย เติมเต็มขมับด้วย แล้วก็ยกแก้ม ยกหางตา ยกร่องแก้ม ยกร่องน้ำหมาก เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อาจจะเห็นรอยเขียวนะคะ เพิ่งฉีดเพิ่มมาเหมือนกันนะคะ <laughs> เห็นหน้าตัวเองมีริ้วรอยไม่ได้นะคะ เห็นแล้วจะเครียด <laughs> ว่าจะปล่อยแก่ตายตามธรรมชาตินะคะ ส่องกระจกทีไรฉีดเพิ่มทุกรอบเลย <laughs> เพื่อนๆบอกขำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหมอเป็นคนหนึ่งที่รักสวยรักงามนะคะ เลยเข้าใจคนไข้นะคะ ถึงแม้ว่ารายได้เราจะหาไม่ได้นะคะ แต่ความสวยเราก็ต้องมานะคะ ต้องแน่นเหมือนเดิม ส่วนใหญ่หมอเข้าสองที่ค่ะ ก็จะมีเข้าที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็ที่ปิ่นเกล้านะคะ เจอกันนะคะ นัดคิวกับน้องเพนได้นะคะ นัดคิวหมอได้เลยนะคะ มีแอดมินนะคะ คอยดูแลนะคะ แล้วก็มีโปรไขมันหน้าเด็กค่ะ ลดราคานะคะ ไขมันหน้าเด็กนะคะ ลดราคานะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ้อ เล่าอีกรอบค่ะ คุณลัคนาอยากฟังนะคะ ก็โปรแกรม Fox Eye นะคะ เป็นโปรแกรมเฉพาะนะคะ จากปกติเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ลดราคาช่วงโควิดให้เลย เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลดให้ หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ก็มันจะยกตั้งแต่ข้างล่างค่ะ กรอบหน้า ร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม แก้ม ใต้ตา หางตานะคะ ยกขึ้นมาเลย แล้วก็เติมเต็มขมับ แล้วก็ยกคิ้ว หน้าก็จะสวย แล้วก็ไม่มีแผลเป็นนะคะ หลังทำไม่บวม ไม่ช้ำ ใช่ค่ะ ทักใน inbox ได้เลยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ พี่วิภารัตน์นะคะ โอนจองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น เก็บสิทธิ์ไว้ได้ สอง ปี ถ้าอุบัติเหตุมีโควิดล็อกดาวน์มาอีกไม่ต้องซีเรียส เรายืดออกไปเรื่อยๆ ยืดไปจนแบบไม่มีกำหนดเลยค่ะ ถึงผ่านไป สาม ปีก็ให้นะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว แค่เก็บสลิปไว้นะคะ เก็บสลิปโอนจองไว้ อย่าให้สลิปหายนะคะ สลิปเอามาใช้ได้ ผ่านไปนานแค่ไหนก็ให้ใช้นะคะ ที่นี่ใจดี หมอใจดีนะคะ อินเนอร์เป็นคนใจดีเวอร์นะคะ ที่มาเป็นหมอเพราะว่าอยากรักษาคน อยากช่วยเหลือคนนะคะ งานที่หมอถนัดก็คือถนัดทำให้คนสวย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานที่เราถนัด แล้วก็ทำเฉพาะทางของเรา รู้แล้วนะคะ รู้แล้ว ก็คือทำให้คนไข้ของเราสวยที่สุดนะคะ อันนี้คือพันธกิจของเรานะคะ ฟิลเลอร์ใต้ตาเรามีโปรนะคะ นิวลามิสก็ฉีดสวยนะคะ สี่พัน บาทนะคะ ไหมน้ำ ห้าพัน บาทก็สวย พี่วิภารัตน์บอกจองมาครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ แค่หาวันว่างมาเจอกันก็พอนะคะ ฟิลเลอร์ใต้ตามีโปร Restylane ก็ เจ็ดเก้าเก้าเก้า นะคะ จูวีเดิร์มก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่นี่ไม่ใช่ของปลอมนะคะ เรามีรับรางวัลทุกปีนะคะ รับรางวัลทุกปี ปีนี้ของ Restylane เลื่อนไปรับเดือนสิบ เพราะว่าติดวิกฤตโควิดนะคะ จริงๆเขาต้องรับเดือนนี้แหละ เอ้ย เดือนที่แล้ว เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เลื่อนไปเดือนสิบแล้ว ไม่รู้ว่าเดือนสิบจะมีงาน gala dinner ได้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าได้เปิดนะคะ ก็จะได้ไปรับรางวัลกันนะคะ คุณวัน คุณแว่นตานะคะ บอกว่าสวยแล้วยังใจดีอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ก็หมอทำเต็มที่นะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงสมาชิกนะคะ คลินิกเราเปิดบริการมาเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็เราทำเป็นแบบมินิมอล ก็คือเน้นเป็นเหมือนงาน handmade นะคะ เราไม่ได้ขยายกิจการแบบงานอุตสาหกรรมนะคะ หลายๆสาขา อันนั้นมันคุมคุณภาพยากนะคะ อันนี้ก็คือบอกเลยว่าหมอทุกคนในร้านนะคะ เก่งมากนะคะ ถูก ก็คือพูดง่ายๆมีประสบการณ์มากันเยอะทุกคน แล้วก็ฉีดออกมาค่อนข้างสวยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ช่วงวิกฤตโควิด เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้คนไข้สวย แล้วก็มีสุขภาพดี สุขภาพจิตแข็งแรง สวยแล้วก็มีความสุขนะคะ ก็ลดราคาให้กับสมาชิก เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะคะ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะ ซีซั่นหน้าเราก็ยังเจอกันอยู่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ถ้ามันมาอีกเราก็ลดราคาต่อนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ เราลดราคาตามสภาวะเศรษฐกิจให้เพื่อนๆเลย เพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะ รับบริการด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีกับหมอที่เก่งย่อมดีกว่าไปฉีดแบบเถื่อนๆว่าไหมคะ เพราะว่าถ้ามันพังแล้วกู้กลับมายากนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฝากคำคมวันนี้ <laughs> ใครที่สนใจก็ทัก inbox มาได้นะคะ แล้วก็ หมอเองนะคะ ก็มั่นใจนะคะในผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็เทคนิค แล้วก็วิชาที่หมอไปเรียนมาจากทั่วโลกนะคะ ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็ตัวหมอเองก็จะ สี่สิบ แล้วนะคะ แล้วก็ทำงานด้านนี้มาเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็มีลูกเหมือนกันนะคะ ลูกก็ยังเล็กนะคะ แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่เฒ่า หมอไม่เป็นโควิดนะคะเพื่อนๆ หมอมีการป้องกันตัวเองอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตลอด พูดง่ายๆว่า ทุกๆชั่วโมง แล้วก็ทุกเคสที่เดินเข้าออกเราพ่นยาตลอดนะคะ เพื่อนๆแซวจนคนไข้แซวนะคะ จะตายก็ตายจากน้ำยาฆ่าเชื้อแทน <laughs> อันนี้ฮาเลยนะคะ เพราะว่าอนามัยจัดนะคะ ก็ฝากสมาชิกด้วยไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ที่ร้านเรามีมาตรการป้องกันแบบ พูดง่ายๆว่าเยอะนะคะ เยอะ แล้วก็มาตรการเราค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็ยาฆ่าเชื้อเราพ่นตลอดนะคะ คุณวิภารัตน์บอกว่าเชื่อใจว่าใช้ของดีดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างนะคะ ไปดูรีวิวหมอในอดีตชาติได้นะคะ ปกติก็ลงรีวิวหน้าตัวเองเลยนะคะ ฆ่าตัวตายไปเลยนะคะ ก็ มั่นใจนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าจริงใจกับคนไข้ ไม่อยาก ไม่อยากทำให้คนไข้เนี่ย คือทำไปแล้วไม่สวย ทำไปแล้วไม่สวยนี่คือเหนื่อยเลยนะคะเพื่อนๆ หลายๆคนบอกว่าพี่ก็ฉีดของแพงมาทำไมพี่ไม่สวยสักที เพราะว่าการดีไซน์ก็สำคัญนะคะ หมอเป็นเหมือนดีไซเนอร์อะค่ะ แล้วเวลาที่เราจะฉีดหน้าเนี่ย มันจะต้องมีหลักการของการดีไซน์ เหมือนคนเกาหลีอะค่ะ เขามีวิชาเรียนนะคะ วิชาดีไซน์หน้ามันมีสเกลมาเลย ต้องจำสเกลให้ได้นะคะ เก่งคณิตศาสตร์นะคะ เก่งตัวเลขนะคะ ก็ พูดง่ายๆเก่งทุกวิชา <laughs> คุณลัคนาบอกว่าเคยทำกับหมอนะคะ ดีจริงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะว่าคนไข้ที่ทำกับหมอไปนะคะ มั่นใจได้อยู่แล้วนะคะ สวยทุกเคสนะคะ แล้วก็ทุกคนที่มาทำไม่ต้องกังวลนะคะ ของแท้ของดีออกมาสวย ราคาเบาๆ เหมาะกับช่วงโควิด เราจะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน วันนี้ก็มาเจอหมอได้นะคะ ที่สยามสแควร์พุธพฤหัส วันศุกร์นี้ไปเจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ